เย้เข้าสู่ช่วงเฮไลท์นั่นเองนะฮะ อย่างได้ที่ได้ดู teaser ไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะได้พูดคุยกับศิลปินแล้วก็เอ่อดาราทีมนักแสดงจากเรื่องนี้แน่นอนนะฮะ แต่ว่าไกด์ครับ ไกด์
ครับครับครับผม
ผมพูดอยู่ฝั่งนี้ครับ กล้องครับ
อ๋อ ก็บอกกล้องเลยฮะ
อยู่ไหน
ไม่ใช่นะฮะคือคือคือจริงๆอะกล้องไปที่คุณแล้วแต่คุณเดินมา
ครับ เอาจริงเหรอ
เออ
เอาเหรอ เฮ้ย เมื่อกี้ผมพูดนะฮะ เกิดจากการเข้าใจผิดกัน
อ่าฮะ
นะโอ้โห มีการบิวแบบน่ากลัวมาก งั้นเดี๋ยวเราไปพบกับทีมนักแสดงเลยดีกว่าครับ
เออ
จากเรื่องเก๋าเกรียนครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีคร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีครับ
เราไม่ต้องแปลกใจนะครับ มันเกรียนอยู่แล้วเนี่ยนะครับ
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเออคือให้พี่ๆนักแสดงเนี่ยแนะนำตัวดีกว่าครับผมฮะ
ครับ
ครับผมผมบอยครับผม F3 ครับ
ครับ
ค่ะพิก้าพิกาค่ะ
ต่อเลยครับ อืม
อืมครับผมนะฮะ
เรียบร้อยแล้วนะฮะอ่ะใกล้ครับ
ครับผมนะฮะวันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยครีเอทีฟของเรานะฮะเขาเขียนสคริปต์มาเขาบอกว่าถามผู้กำกับก่อนเลยเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรแต่
ครับผม ครับ
ครับผม
ผู้กำกับอยู่ไหน
อยู่นี่
อ๋อผู้กำกับครับผมพี่ผู้กำกับครับเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรฮะ
เอาเดี๋ยวเนื้อชื่อมาให้
ไม่ใช่ครับผมผู้กำกับไม่มาครับ
บ้า
อ๋อ
พุ่งกลับไม่มาติดธุระเออ
เออ อ่าครับผมงั้นถามพี่ๆนักแสดงแทนกันละกันเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรครับ
เรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร
เรื่องนี้เป็นอ่าเรื่องเกี่ยวกับการฆาตกรรมนะครับ
ฮะ
ฆาตกรรม
ไม่ใช่ครับ
ฆาตกรรมอุ้ยตกใจเลย
โอ้โหฮะ
โอ้ผมก็ตกใจด้วยเร็วฆาตกรรม
เป็นหนังตลกครับผมเป็น comedy ครับ
ครับผม
เรื่องราวก็จะเป็นเกี่ยวกับภารกิจที่ผมเนี่ยเอ่อไปตาม pika แล้วก็ตามอ่านคอมอาโดไออาโยงแล้วก็อาดู
ครับผม
ครับผมมาประกอบภารกิจนี้ซึ่งคือผมเป็นเด็กวัดใช่ไหมแล้วผมได้ได้รับมรดกจากจากทวดครับแล้วคือโรงแรมที่ผมไปรับเนี่ยมันมันมีผี
ครับผม โอ
ใช่
ผีเยอะมากผมก็เลยต้องตามตามพวกนี้
้
ก็จะมีเสี่ยคนหนึ่งแบบต้องการซื้อต้องการซื้อ
มา ใช่ห้าสิบล้าน
ห้าสิบ
ครับ
อ๋
ล้าน
อ๋อต้องการซื้อตึกตึกนั้น
อ
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วก็เอาตามพวกคนอื่นๆมาไล่ผีในนี้
ก็ประมาณนั้นครับ
มาช่วยกัน
โอ
มาช่วยกันแต่เพ้ราะผมทำคนเดียวไม่ได้แน่นอน
แล้วก็ ก็เกิดความสนุกสนานขึ้นในเรื่องนี้นะ
อ่า ครับผมแล้วทำไมถึงชื่อเก๋าเกรียนล่ะแบบว่าไม่
ครับ ใช่
แบบว่าคนคนได้ยินชื่อเรื่องเงี้ยก็ไม่นึกถึงหนังผีนะ
เกาเกียนน่าจะเป็นเก่านี่จะเป็นรุ่นรุ่นอาจารย์ใช่ปะ
เก๋าเรียน
ครับ
ครับ
ค่ะส่วนเกรียนก็จะเป็นรุ่นแบบรุ่นรุ่น
ครับอ๋อ
อ่า
ต่อครับต่อต่อต่อ
อะไรนะ
โอเคผมเข้าใจแล้วฮะ
เสียงยิ่งไม่ work อยู่
ครับอ๋อก็คือเก่าก็คือรุ่นเอ่อนักแสดงที่แบบว่าเก่าๆแล้วก็คือรุ่นผู้ใหญ่
ต่อครับต่อต่อ ใช่ก็พวกนครอาโยงมาดูครับผมส่วนเกียงก็จะเป็นบอย
ใช่
pika แล้วก็พี่แจ๊ค
พี่โมดพี่ชมพู่ก่อนไป
พี่โมพี่ชมพู่ก่อนบ่ายครับผม
อ๋อ ก็เลยเกิดเป็นรวมการเก๋าเกรียนนั่นเอง
อ๋อ อืมครับผม
ครับและ character แต่ละคนนี่เป็นยังไงบ้างสำหรับเรื่องนี้ครับ
ก็เป็นอย่างเงี้ยครับ
ก็เกรียนๆเลย
เออ
ครับผม
ค่ะ
ตามสไตล์เลย
ใช่
ตรงกับตัวจริงหรือเปล่าครับ
เฮ้ยผมคนเรียบร้อยนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
ไม่คือจริงๆอ่ะในในเรื่องนี้คือผมจะเป็นคนที่นิ่งที่สุดก็ว่าได้นะ
ครับผม
อ่า
แต่มันก็จะมีความกวนอยู่ในนั้นคือจะเป็นคนคอยให้สติทุกคนว่าเอ้ยแบบนั้นแบบนี้ดีนะอย่างนั้นอย่างนี้อะไรประมาณเนี้ยครับ
ครับผม
ครับผม
นะฮะอ่า
แล้วอย่าง
ก็ในเรื่องพิการรับบทเป็นปิ๋วเป็นแม่ค้าขายหมู
ครับ
ที่ตลาด
ผมขายหมีขายหมูเป็นหลัก
ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ค่ะก็เออจะ character จะออกแนววิงวีนเนาะวิงวีนวิงเวียนขี้โมโหอะไรอย่างนี้
ไม่รู้จำไม่ได้
อ้าว
วิน
อ้าว
ไม่ได้ไปถ่ายด้วยกันเหรอ
วีนเวียงเวียง
ครับ
วินวินเวียง
ค่ะ
อืม
แล้วอย่างนี้เออเป็นคนขี้วีนอยู่แล้วไหม
ครับ
เรียบร้อยอะ
เอาเหรอครับ
ค่ะ
แต่
จริงๆเหรอฮะ
เรียบร้อยอะ
ถามพี่บอยพี่บอยบอกว่าผมก็เรียบร้อยนะครับ แต่จริง ๆ แล้วดูดูคนพูดอย่างเงี้ยมักจะร้ายกาจตลอดเลยนะ
เออเอางี้ดีกว่าเราไม่ถามเจ้าตัวดีกว่า
ครับ
เราถามพี่บอยดีกว่าว่าพี่กล้าเป็นยังไง
ใช่
พี่ก้าครับ
ครับผม
ครับ เฮ้ยทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะเฮ้ยเฮ้ย
มานั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
ไม่ใช่คือพี่พี่ก้าคือเขาก็เขาก็มีความฮาในตัวนะ
ครับ
ฮาฮาโดยธรรมชาติ
อย่างเช่นอย่างเช่น
คือแบบ เวลาเราแบบเข้าฉากด้วยกันแบบเนี้ยคือเขาจะเป็นคนไม่ค่อย get มุกเท่าไหร่ครับ
ครับ
ครับผมคือพี่ก้าจะภาษาไทยค่อนข้างอ่อนแอนิดนึง
อ้าวทำไมอย่างนั้นล่ะฮะ
อืม
ครับผมเพราะเป็นเขาอยู่ซานฟาครับผม
ซานฟา
ซานฟาริเวอร์ครับ
อ๋อแหม
ไปเบอร์ วิ่งกลับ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 มาเลย
ไม่ใช่ครับ ก็กลับมาจากจากอเมริกาใช่ไหมแล้วเขาแบบ
เอ๊ะ
ครับ
คือแบบบางมุกเล่นกับนักคอมแบบเนี้ย
อืม
อธิบายพิก้าไปพิก้าก็จะไม่เข้าใจก็ต้องสามสี่ take ขึ้นไป แต่ก็จะน่ารักในในในเวลาเขาหลุดนะครับผม
อ๋อ อ๋อ
อืม
หลุดไป
อ่
โอ้ยแต่ว่า
ดูดู
า
ต้องมีอะไรบางอย่างแน่ๆครับเออ
ดูดูหน้าผมดิครับผม ครับ
ต้องต้องพูดดีก่อนไงเพราะเดี๋ยวถึงตาพี่พิก้าปุ๊บต้องพูดกลับละ
ใช่
เออ
อ่ะ เป็นไงครับพี่บอย
ก็ส่วนบอย
โอ้โห ไอ้นั่นเสียงด้วยอ่ะ
ขออภัยค่ะ วันนี้เสียงมีปัญหานิดนึง
อ่ะครับ เป็นไงครับ
ค่ะก็บอยเขาก็ ก็อย่างที่เขาเล่าให้ฟังจะไม่ค่อย get มุก เวลาเข้าฉากคือพี่ก้าก็จะหันไปหาบอย คือแบบบอยเขาแปลว่าอะไรวะแบบไม่
ครับ
get อ่ะ ให้อธิบายอีกทีคือให้แปลไทยเป็นไทย
อ่า
โอ
ครับ
อีกทีหนึ่ง
้เฮ้ย
ประมาณนั้น
แล้วยากไหมครับ เวลาที่จะแปลไทยเป็นไทยอีกที
โอ้ยยากครับผม เพราะว่า
ก็ไม่ get อยู่ดี
อ่ะอย่างเช่นอย่างเช่น
ยังไม่ get
อ่ะ
อย่างเช่น
อยู่ดี
อย่างเช่นอย่างเช่นแปลไทยเป็นไทยสักคำหนึ่ง
อืม
ก็ไม่
มันมันเป็นมันมันหลายหลายอย่างอะคือเราบางทีมันแบบคือมันเยอะจนอธิบายไม่ได้อะครับ
หลายหลายอย่าง หลาย
มันแบบมันเยอะมากอะครับผม
เออ แต่ที่แต่ถ้าอยากรู้ต้องไปดูในเรื่องนี้
อ่าถ้าถ้ามันเยอะเออ
ครับผม
แน่นอนมีแน่นอน
จริงเหรอ
และเป็นไงบ้างครับสำหรับพี่บอยที่ได้รับบทเป็นนักแสดงนำสำหรับเรื่องนี้
ครับ ครับผมก็ภูมิใจครับ ก็ขอบคุณมากที่เลือกผมนะ
ครับ
มองมาทำไมทางนี้ล่ะ
อ่ะ
ไม่มีคนเลือกใช่ไหม
ก็ก็ดีครับก็ดีครับก็ได้ร่วมงานกับนักแสดงอ่ามืออาชีพหลายๆ คนแล้วก็ได้เจอพี่ก้าด้วยก็ happy ครับสนุกมาก
ครับผมพี่ก้าฮะ
ครับ
ค่ะก็ดีใจแล้วว่าเรื่องนี้เอ่อเป็นเรื่องที่ได้รับบทเอ่อเยอะ แล้วก็ได้เล่นกับพี่บอยแบบพระเอกรูปหล่ออะไรอย่าง
อ่
เออ
เงี้ย
า
แล้วก็ได้ร่วมงานกับเอ่อนักคอมนายโยงพี่ชมพู่พี่แจ๊คค่ะ
ครับผม
ครับผมแล้วอย่างนี้ไปแบบว่าไปร่วมถ่ายกับนักแสดงรุ่นพี่ที่แบบว่าเก่ามากๆอย่างเงี้ยมีเกรงบ้างไหมมีแบบว่าโอ้โหเขาแบบว่าเข้าฉากเก่งมากเลยกดดันไหม
ช่วงแรกๆก็เกรงช่วง
แรกๆนะแรกๆเพลงนะ
เกรงเกรงมากค่ะ คือหลายเทคมาก
อืม
อืม
เพลง
ครับผมแล้วกดดันไหมเวลาแบบว่าต้องเข้าฉากกับเขาอะไรเงี้ย
ว่า
ก็กดดันเพราะว่าเป็นปลาทองไง
เออ
ความจำสั้น
นอกจากไม่เข้าใจแล้วความใจยังสั้นอีก
อ่า
อ๋อ
อ๋อ